ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองพี่น้อง Equipment ครับวันนี้ก็เป็นวันทำงานนะครับ ก็ วันนี้ก็มาช่วยน้องนะครับ มา เกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะมาพาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยได้มาดู นะครับ60 ที่บ้านนะครับ60อุ้มคันนี้นะ ก็ ต่ออุ้มแล้วแหละ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาดูนะครับว่ามันเต็มแค่ไหนมันสามารถเดินหายได้หรือเปล่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ข้าวก็เพิ่งได้ครึ่งอุ้มเอง นะก็ถือว่าข้าวเจ้านี้ครับถือว่ามีความสวยงามเลยที ครับ ก็สวยงามเลยสำหรับข้าวเจ้านี้นะครับ คุณตาเนี่ยได้ทำการเอาไปขายนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไปดูกันครับว่าการทำงานของเจ้า DC-60 หรือว่าเจ้าขาวเนี่ยที่บ้านเรียกเจ้าขาวนะครับ ก็ ทำงานกันเช่นไหนนะบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็ข้าวหนักก็ยังไม่ทันสุกเลย นะครับ ก็ถือว่าฤดูการเกี่ยวนี่น่าจะเห็น อีกสัก เดือนหนึ่งนะครับ น่าจะได้อยู่นะสำหรับรอข้าวเกี่ยว ไปจัดไปครับผม เอานะครับสับหัวเกี่ยวสำหรับคันนี้นะครับ ก็แต่งมานะครับ ก็มีแค่คอสปริง นะครับ ก็ทดสเตอร์ ตรงคอนะครับแค่นั้นสเตอร์ข้างคอนะครับ ไปเลยครับ ไปกันดันเต็มที่นะครับดันเลยดันเลยไอ้ นะครับสำหรับคันนี้ก็ไฮเดินสุดนะครับไฮเดินสุดเลย นะครับ ยาวไปยาวไปเงินทั้งนั้นนะเงินทั้งนั้น นะครับ ไปเลยไปกัน นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับแฟน ท่านผู้ชมเลยนะครับผม ยาวไปครับยาวไป ฟางสวยมากเลยครับ แต่ว่ามีน้ำนิดนึง นะฮะ สำหรับเจ้าตรงนี้นะครับ ก็7ไร่นะครับ7ไร่ตอนนี้ ครับ DC-60 ทำอุ้มนะครับไฮเดินสุดนะ ไม่ได้ใช้สเตอร์9ฟันนะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะมีปัญหาตอนเลี้ยว ผมก็ยังใช้สเตอร์เดิมนะครับ หรือว่า sprocket เดิมอยู่นะ ครับไฮเดินสุดนะครับไฮเดินสุดไปเลย เต็มที่ครับเต็มที่กับชีวิตนะช่วงนี้ใครเร็วใครได้นะ ใครรถเสียก็ขาดใครรถเสียก็ ยังไงอะ ใครรถเสียก็ถือว่าเสียจำนวนไร่ไปนะครับสำหรับงานรถเกี่ยวมันก็เหมือนงานรถแข่งนะ ในความคิดผมนะครับ <laughs> แค่ผมคนเดียวนะครับ ไปครับข้าวล้มเราก็เดินนะเดินเร็วเต็มที่นะเต็มความสามารถของเรา นะครับช่วงนี้มีฝนเริ่มปล่อยๆมาแล้วครับ ต้องรีบกันหน่อยแล้วเร่งกันหน่อยแล้ว ฝนตกแล้วฝนตกเกี่ยวข้าวหนีฝนเลยตอนนี้ ครับฝนเริ่มตกแล้วโอ้ยแบบนี้ตะแกรงเราจะร่อนออกไหมครับเนี่ย นะครับ เต็มที่ไปเลย มีเท่าไหร่ใส่หมดนะ ครับส่วนทางนี้ผมเกี่ยวไร่ละ650นะครับทางนั้นไร่เท่าไหร่ก็ บอกกันได้นะครับ ยาวไปครับผมยาวไปหายเดินสุดนะเข้าตั้ง หายเดินสุดไปเลยทำอุ้มแต่เราก็เดินสุดได้นะครับ นะครับอย่าลืมฝากติดตามแฟนเพจนะครับเพจของเราด้วยนะครับสองพี่น้อง Equipment นะครับอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ แต่ก็อาจจะปรับใช้ในชีวิตประจำวันของพ่อแม่พี่น้องได้นะครับ ไปยาวไปครับยาวไป นะอ๋อลืมสับหัวเกี่ยว <laughs> คนขับเร็วเกินไปนะ ครับผมยาวไปยาวไป นะข้าวสวยกำลังพอวิ่งเลยนะครับ โอเคครับผมขอบคุณครับฝากติดตามด้วยนะครับ